สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะกดเข้าออเดอร์ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้พี่มาดูตลาดรอบ2แล้วนะ รอบแรกเทรดไปแล้วนะคะ รอบแรกเทรดไปแล้วช่วงเช้าเดี๋ยวตีแนวกันนะคะ ตัวนี้ตีแนวต้านนะคะ แนวต้านที่แนวนี้นะคะ แนวต้านที่แนวนี้ แนวต้านเราตีจากภาพไกลๆนะคะ ตีจากภาพไกลๆ ตอนนี้ ราคากำลังวิ่งไปที่แนวต้านนะคะ แล้วก็โซนนี้มีเส้นกริดด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีแรงขาย เทลงมานิดนึงนะคะ นิดหนึ่งเทลงมาแล้ว นะคะ หาเพลงฟังแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไปเจอแนวต้านนะคะ เจอแนวต้าน ราคาเจอแนวต้านที่เส้นกริดโดนเทลงมา นี่คือไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก ทีนี้เรามองด้านล่างค่ะ มองข้างล่างกราฟนะ ว่าแนวรับอยู่ที่ไหน ขอตีโดจินี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวรับล่าสุดที่เขาเคยรับราคาไว้ได้ นะคะ แล้วก็ตีที่ปลายไส้ ไส้ค่อนข้างยาวนะ แนวนี้นะคะ แนวที่ปลายไส้เป็นแนวต้านเดิมนะคะ แนวต้านเดิมคือกลายเป็นแนวรับใหม่นะคะ แนวรับใหม่ เทสทดสอบแล้วก็ขึ้นยืนต่อนะคะ ส่วนใหญ่ปิมจะเข้าออเดอร์ที่หลังโดจินะคะ เข้าออเดอร์ที่หลังโดจินะคะ ดังนั้นรอค่ะ สิ่งที่ทำได้คือรอนะคะ รอให้เป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ โดจิยืนยันแนวนะคะ ยืนยันแนวแล้วขึ้นต่อนะคะ การเข้าออเดอร์แท่งนี้เป็นแท่งที่น่าเข้านะคะ นี่คืออธิบายให้ฟังคร่าวๆตอนนี้เขาไปชนที่ ไปใกล้แนวจะถึงแนวต้านแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตีแนวนี้เลยแล้วกัน เป็นแนวโดจินะคะ แนวโดจิเป็นแนวต้านเก่านะคะ แนวต้านเก่าที่กราฟเคยทำสถิติไว้นะคะ ตีแนวเนื้อนะคะ แล้วก็ตีแนวของโซนด้านบน ซึ่งเป็นแนวซ้อนที่ใกล้ชิดกัน ส่วนใหญ่จะไม่เข้าออเดอร์นะคะ ไม่เข้าออเดอร์ที่ ปลายไส้นะคะ ไม่ค่อยเข้าออเดอร์ที่ปลายไส้หมายถึงว่า ปิมจะรอก่อนนะคะ รอให้เขาเป็นโดจิหมดแรงก่อนถึงซื้อนะคะ รอให้เขาเป็นโดจิหมดแรง แท่งมาลงมาแรงๆแบบนี้ไม่ยุ่งนะคะ แท่งมาแรงๆแบบนี้ไม่ยุ่ง ที่เราไม่รู้ว่าแรงจะหมดตอนไหนนะคะ เราจะเข้าออเดอร์ในจุดที่เป็นโดจิประมาณนี้นะคะ หมูกราฟช่วงนี้ค่อนข้างยากนะ 92% ไม่ง่ายนะคะ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดูไปนะคะ ขอตีแนวรับนี้ไว้ก่อนนะคะ แนวรับนี้ ตอนนี้ลงโดนเทลงมาจากแนวต้านด้านบนนะคะ แนวต้านนี้นะคะ โซนนี้นะ โซนนี้เป็นแนวต้านย่อยนะคะ แนวรับเก่า ถ้าลงมาถึงเส้นน้ำเงินมีโอกาสที่จะ reject ขึ้นได้นะคะ แต่ต้องลงมาถึงนะ ลงไม่ถึงไม่เข้านะคะ ลงไม่ถึงไม่เข้านะคะ เพราะโซนของแนวรับจริงๆของเขาคือแนวที่เราตีนะคะ ถ้าเขาลงมาถึงเขามีโอกาสที่จะแรงซื้อเข้าแล้วก็ผลักกราฟขึ้นนะคะ นี้รอก่อนนะคะ รอก่อนไม่รีบนะคะ ไม่รีบ ว้าว มีโอกาสเบรกสูงนะคะ มีโอกาสเบรกสูงนะ แต่มาที่แนวต้านแล้วนะคะ มาที่แนวต้านแล้ว มีแรงขายเทขายนิดนึงนะคะ อยากให้ปิดชิ้นแนวนะคะ แล้วรอดูแรง หลังจากที่เขาปิดโดจิรอดูแรง เขาอาจจะมีแรงขายเทลงนะคะ หรือขึ้นต่อได้นะ รอดูก่อนนะคะ ปล่อยเลยนะ ถ้าแรงขายมาแบบนี้ปล่อยเลย มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นได้ ไปแล้ว ลงมาน้ำเงินนะ น้ำเงินนะคะ ลงมาน้ำเงินนะ ลงมาลึกๆนะคะ อ่ะ ปล่อยเลยค่ะ ตอนนี้กำลังมาลงมาเทสแนวนี้นะคะ แนวต้านนี้นะ ต้านเก่านะคะ ทำที่เป็นแนวรับใหม่ ตีเนื้อตีไส้ไว้นะคะ ตีเนื้อของแนวโซนแนวต้านนี้นะคะ แล้วก็ตีแนวที่รับราคาไว้ได้ แล้วก็ตีแนวนี้ด้วยนะคะ แนวซ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ แนวซ้อน ที่มีโอกาสผลักเขาลงได้ นี่คือแนวซ้อนนะคะ มีโอกาสขึ้นนะ มีโอกาสขึ้น มีโอกาสขึ้นแต่แนวซ้อนอยู่ใกล้มากนะคะ แนวซ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาขึ้นไปเขามีโอกาสโดนเทลงมาได้ โดนตบลงมานะคะ รอก่อนนะ รอก่อน เนี่ยค่ะ คือการโดนตบลงมาจากแนวซ้อนด้านบนนะคะ รอก่อนนะ ไม่รีบนะคะ น่าจะเทลงมาแล้วที่แนวต้านนะคะ ปล่อยก่อนค่ะ ยังลังเลสวยนะคะ สวยเพราะว่าเป็นเส้นกริดค่ะ เป็นแนวของเส้นกริดนะคะ เป็นแนวของเส้นกริด รอดูก่อนใจเย็นนะคะ รอดูก่อนใจเย็นทรงมีทรงจะ break out นะคะ มีทรงจะ break out แนวต้านที่เราตีไว้แนวนี้นะคะ รอดูแท่งนี้จบนะ รอดูแท่งนี้จบ เขายืนที่เส้นกริดพอดีเลยนะ ยืนที่เส้นกริดพอดีเลย ค่อนข้างสวยนะ ถ้าปิดโดจิเล็กๆ ชิดแนบชิดเส้นกริดมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ลงมาแล้วนะ เริ่มลงมาแล้วนะ มาก่อนน้อง มาก่อน ลงมาก่อน จ่อนะคะ จ่อนะคะ ขอดูนิดนึง ขอดูแรงนิดนึงตอนเปิดแท่งนะ โอเค เข้าเดอร์ไปนะคะ เข้าเดอร์ไป ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะสำหรับออเดอร์นี้นะ ลุ้นกันค่ะลุ้นกัน คาดว่าเขาจะ break out นะคะคาดว่าเขาจะ break out ขึ้นต่อได้นะคะ ใจเย็นๆนะคะค่อยๆขึ้นขึ้นแรงไปโดนตบลงนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลัง break out นะคะ เขากำลังทำแนว break out break out แนวต้านนะคะ break out แนวต้านออเดอร์นี้ เรามาลุ้นกันว่าจะรอดไหมนะคะนี่คือแนวต้านนะคะแนวต้านเก่าเขานะคะเหลือเวลาอีก27วิค่ะ แนวนี้นะคะเป็นแนวต้านที่เราตีไว้นะคะ20วิค่ะค่อยๆนะคะค่อยๆขึ้นขึ้นแรงไปโดนตบลงนะคะแย่เลยนะถ้าสุดท้ายแพ้นะคะ ฝึกกดไม้ใหญ่นะคะฝึกกดไม้ใหญ่ไม่มีอะไรนะคะเนี่ย เราซื้อตอนเปิดแท่งนะคะเราซื้อตอนเปิดแท่ง ดังนั้นมีโอกาสสูงที่เราจะชนะนะคะออเดอร์นี้ ชนะไปนะคะ โอเค อธิบายใหม่อีกนิดนึงนะคะอธิบายใหม่อีกนิดนึงเมื่อกี้ ปิมตีแนวนะคะตีแนวจากมองภาพไกลๆตีแนวนี้เป็นแนวต้านนะคะแนวนี้เป็นแนวต้าน หลังจากตีแนวนี้เป็นแนวต้านเรามาดูแนวที่ปัจจุบันนะคะมาดูแนวที่ปัจจุบันว่าเขามีแนวไหนที่เราน่าตีอีกนะคะมีแนวไหนที่น่าตีอีกนะคะ ก็มีแนวรับด้านล่างเลยนะคะแนวรับด้านล่างเพราะตอนนั้นเราเปิดกราฟมาราคาเขาวิ่งอยู่โซนนี้นะคะวิ่งอยู่โซนนี้เราเลยตีแนวนี้ไว้นะคะแนวนี้นะคะ ตีแนวนี้เป็นแนวต้านเก่านะคะสามารถต้านราคาไว้หลายหลายแท่งเลยนะทิ้งไว้แต่ไส้นะคะตีแนวนี้ไว้ แล้วก็ตีแนวของ doji นี้นะคะ doji นี้นะคะ doji นี้ doji นี้เนี่ยเป็นแนวของปลายของแนวโซนของแนวต้านนะคะ แนวที่เขาทำไว้ใหม่นะคะมีการยืนยันแนวด้วยแท่งแดงนี้ยืนยันแนวนะคะ แท่งเขียวนี่ทิ้งตัวลงมานะคะแล้วก็มี reject ขึ้นนะคะปิดเขียว doji เล็กนะคะแท่งนี้คือแท่งหน้าเข้าออเดอร์มากที่สุดแล้วนะคะหลังจากนั้นเขาขึ้นต่อไม่ได้เขาไปโดนแนวต้านที่เป็นเส้น grid ด้านบนโดนเทลงมา3แท่งนะคะสุดท้ายก็ยืนบนแนวของ doji นี้ได้นะคะแล้วก็ขึ้นต่อนะคะขึ้นต่อพอขึ้นต่อแท่งที่หน้าเข้าออเดอร์มากที่สุดคือแท่งนี้นะคะ แท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งที่แท่งเขียวนี้ปิดที่เส้น grid พอดีนะแล้วก็แท่งนี้เปิดมาเนี่ยบนเส้น grid นะคะเส้น grid มีแรงนะคะเส้น grid มีแรงเราต้องรอดูสัญญาณว่าเป็นแรงซื้อหรือแรงขาย นะคะ ถ้าปิมมาทัน เปิดมาทันออเดอร์นี้เนี่ยสนเลยนะสวยเลยนะคะออเดอร์นี้เราแค่กดขึ้นไปนะคะเราแค่กดขึ้นไป นะออเดอร์นี้สวยนะคะ ออเดอร์ถัดมานะคะเราดูทรงแล้วนะ เขากำลังสะสมแรงเพื่อไต่ขึ้นไปที่กรอบราคาใหม่นะคะคาดว่าเขาน่าจะ break out ได้นะเขาลงมาเขาเปิดแท่งมาปิมจ่อรอแล้วนะคะที่จะซื้อขึ้นนะ เขาลงมาย่อตัวนิดนึงค่ะแล้วเขาก็มาแตะโซนเส้น grid นะคะเส้น grid ที่แนวต้านเนี่ยจะกลายเป็นแนวรับในเมื่อกราฟมันยืนบนเส้นยืนบนเส้นนี้ได้แล้วแสดงว่าราคาชนะโซนเส้น grid นี้ไปแล้วจะกลายเป็นแนวรับแล้ว เขาลงมารับแรงที่โซนแนวรับแล้วขึ้นต่อนะคะนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าเขาน่าจะขึ้นได้เลยซื้อขึ้นไปตอนเปิดแท่งนะคะ ตอนนี้ฝึกนะคะตอนนี้ปิมเองก็ฝึกเข้าออเดอร์ในไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ที่จริงเนี่ยเข้าออเดอร์ที่50เหรียญก็ได้นะคะแต่ปิมอยากเหลือไว้5เหรียญเผื่อใจไว้ว่าเราแพ้นะคะเผื่อใจไว้ว่าเราแพ้เราก็ไม่ได้เหลือศูนย์นะคะ โอเค วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะคะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ ช่วงรอบดึกเนี่ยปิมเทรดไปไม้เดียวพอนะคะ ค่อยๆเก็บไปนะ วันนี้ก็น่าจะบวกไปที่ เท่าไหร่อ่ะ 150 100 130 130บวก 40 ประมาณ 170 เหรียญนะคะ วันนี้นะ โอเค เดี๋ยว capture ภาพไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอแชร์ออเดอร์แค่ออเดอร์เดียวพอนะ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีกับการเก็บรายได้แล้วก็กับการรอนะคะ รอสัญญาณ เทคนิคของปิมคือ ดูแนว ตีแนวให้แม่นนะคะ ตีแนวให้ดีนะคะ ว่าแนวไหนเป็นแนวรับแนวต้าน แนวไหนที่มีโอกาสส่งกราฟขึ้น ตัวปิมเองชอบซื้อขึ้น ถ้าทุกคนมาดูออเดอร์การซื้อของปิมเนี่ยเป็นซื้อขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ เป็นซื้อขึ้นทั้งหมดเลยปิมจะไม่เทรดซื้อลง เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจในแรงขายเท่าไหร่ แต่มั่นใจแรงซื้อมากที่แนวนะคะ ยิ่งถ้ามีการเปิดแล้วก็ break out อย่างเงี้ย ยิ่งสวยนะคะ เปิดแท่งมารอจ่อ กดเข้าออเดอร์ตอนเปิดแท่ง ถ้าเรามั่นใจในแรงนะคะ แม้เขาจะขึ้นไปแล้วเขาจะ reject ลง เขาก็จะไม่ reject ลงจนถึงราคาเปิดของเรา นั่นคือมีกรอบโซนที่เป็น comfort zone นะคะ เป็นโซนที่น่าจะปลอดภัย <laughs> ที่เขาจะไม่ย่อตัวลงมา ถ้าสถานการณ์ที่เราเจอเทรดไปแล้วเนี่ย เขาย่อตัวลงมาสุดท้ายมาปิดใต้ราคาของเรา แสดงว่าวันนั้นตลาดผันผวนมาก เราควรต้องหยุดเทรดนะคะ อย่าเทรดต่อเนาะ นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็แลกเปลี่ยน บังเอิญว่า ไมค์พังนะคะ สั่งซื้อไมค์ใหม่แล้วเลยทำอะไรไม่ได้นะคะ เลยเทรดอะไรไม่ได้เลยนะคะ อัดคลิปไม่ได้ วันนี้ก็เลยทั้งอัดมือถือ อัดเสียงจากมือถือ แล้วก็อัดภาพจากหน้าจอให้ทุกท่านได้ฟังกันอยู่ตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ